ครับก็สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะ นี่เราออกกันแต่เช้าเลยเรียกว่าเช้าได้ไหมเนี่ย นี่ดูเวลา ไม่ตีสองเลยนะครับเนี่ยเราออกกันตีสอง พอดี นัดกับทาง ไต่น้อยนะครับไต่น้อยทับเสลาเขื่อนระบำไว้ช่วงเวลาตีสี่นะ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไปทับเสลาไปเขื่อนระบำเนี่ยประมาณ สามชั่วโมงกับอีก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีด้วยกัน <laughs> ก็ถือว่าค่อนข้างจะไกลนะ แล้วประเด็นคือไต่นัดตอนตีสี่ด้วย ไต่บอกเลยว่าแบบว่าปลาแบบสว่างแรกอะปลามันกัดดี ก็หมายความว่าประมาณสักตีห้าครึ่ง ตีห้าครึ่งเนี่ยเราต้องเอาเรือเข้าไปถึงหมายแล้วคือเราต้องพร้อมตีไม้แรกแล้วตอนตีห้าครึ่ง ซึ่งถ้าเกิดผมออกตอนตีสองเนี่ยนะผมจะถึงนู่นอ่ะตีห้าครึ่ง <laughs> เออไม่เป็นไรหรอกครับ เอาเพื่อความปลอดภัยดีกว่านะบางทีมันก็ง่วงนอนนะตื่นเช้ามากเกินไป ไปงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าสำหรับ การไปเขื่อนทับเสลาเขื่อนระบำครั้งแรกของผมเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ครับก็หลังจากเดินทางกันมา ตอนนี้เป็นเวลาตีห้านะเพิ่งมาถึงบ้านไต่นี่ไต่น้อย
สวัสดีครับ
นี่จะพาเราไปลุยนะครับเขาให้จอดรถไว้ที่บ้านนะเลยเดี๋ยวไปไปไปรถรถรถนี่รถส่วนตัว
รถพ่วงครับ อ่าใช่ครับมัน
ไปลงท่า
มันจะลุยๆหน่อย
ไปเลยลุยๆหน่อยนะโอเคได้
โอเคครับ
ก็ต้อนรับด้วยฝนตกยามเช้าเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีผลงานมาฝากเพื่อนๆไหมครับครับเดี๋ยวติดตามชมกันครับ อยู่คนเดียวเจอจังเนี่ย
นกเป็ด อ่ะ
อยู่คนเดียวเจอเลย
ใช่เจออยู่คนเดียวจะเจอเจอบ่อยพวกหาปลาเจอบ่อยนกยุงเอยหมูป่าเก้งกวางเจอกันพี่
นกยุงหมูป่าเก้งกวาง
ผมหาปลาก็ลูกผมสองคนอ่ะผมอยู่ในอุ้งอะมาทุกอย่างเชื่อไหมผมไม่เป็นอันตรายปลาเดี๋ยวก็ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ทำไทยอยู่ประมาณห้าหกสิบไม้ ดูไปเลยทีเดียว
ได้แล้วครับ จะหลุดแล้วด้วยครับ <laughs> มามาเอาหัวเข้าหัวเข้า เออ
ใจเย็นนะ มาเลยพี่ข้างฝั่ง
สองโล
ประมาณครับโดยประมาณ
สองโลกันนิดสองโลเฮ้ยเกือบสามอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ป่ะ
ครับ
สองโลครึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
กูมีคลิปลงแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ได้กดถ่ายด้วยตอนกัด <laughs> ไม่คิดว่าจะกัดจริง
นี่แหละเวลาไม่ได้ถ่ายจะเป็นอย่างประมาณ
เปลี่ยนแผนนะ
ใช่เปลี่ยนแผนพี่
ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค จบแล้วนะแค่นี้
รู้เรื่อง
มา ตัวเบ็ดนะ หักเลยเหลือแค่ตัวเดียว ดูดูสภาพ งอเลย เขาวางว่าปลาที่นี่แรงเยอะนะครับ นี่เป็นไงอ่ะถือหน่อย โอเค อ่ะ กิโลได้ สองครึ่งถึงไหม
ใกล้ๆครับใกล้ๆ
หรือเกือบสาม
อ่าใกล้ๆสะ
เฮ้ยตัวอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอ่าสวยงามครับผม
เห็บปลาพี่
ฮะ
เห็บปลา
ปลาเออเยอะจริงกินได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
โอเค
<laughs> เราเล่น
<laughs> โอเคครับ
ก็มาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับทับเหล่านะ
อ่า
เขื่อนระบำผมมาเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับแน่สุดยอด ตามล่ามาตั้งนานฝนตกอย่างดีเลย ดีนะได้ตัวเกือบแล้วไม่ได้รอดเลย โอเคจะปล่อยน้องไป
ปล่อยปล่อยครับปล่อยครับ ไม่ปล่อยนี้พี่
ปล่อยดิ
เมื่อกี้พี่ไม่ปล่อยเลย
ไม่เดี๋ยวขอรูปรูปนิ่งก่อน ขอมือถือ
ถ่าย ถ่าย
มึงโดนกูแน่กูรู้แล้วไอ้สัสกูรู้แล้วไอ้สัส
รู้ทางเลย
กูรู้ทันมึงแล้วโอเค ครับก็ปล่อยน้อง ปล่อยน้องไปนะ
นะครับตกปลาเชิงอนุรักษ์
อุ้ยชี้ยังไม่น่าปล่อยเลย <laughs> สุดยอด แรงดีมาก
โอเค
โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกัน กูจับทิกได้แล้ว นี่ไงเรากูบอกแล้ว กูบอกแล้ว กูบอกแล้วติดติด ลังไปลังไปลูก ติดจริงๆด้วย ไม้เดียวเท่านั้นแหละ หึ มีเลยนะ ตายดิ หลุด หลุด หลุดใช่ไหม ใช่ หลุด อยู่นี่ไม่หลุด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 
จับไว้สิจับไว้ก่อน เออ ไม้ก่อน พันต้นไม้ไหมพี่
ผ่านต้นไม้ผ่านต้นไม้ เห็นเหรอ ชิปหายโอ้โหหลุดเข้าสวิงพอดี
พอดีครับพอดี
มาแล้วครับ ไอ้เฮียแม่งเหมือนไม่ได้สู้อ่ะ <laughs> ย้ำอย่างเดียวย้ำเสร็จแล้วค่อยมันไปพันเองนะ
อ่า
โอเค นี่ตัวนี้ตัวนี้
ใช่ตัว
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อนโอเค โอเคตัวที่สองนะครับ เล็กกว่าเดิมไหมใหญ่กว่าเดิมหน่อย อ้วนกว่าเดิมหน่อยตัวเท่ากันเลยนะเฮ้ยเนี่ยมันเกือบเกือบสามโลได้สามโลกว่า
ครับ เคียง
ลูกอย่ากัด อย่ากัดสวิงเดี๋ยวลูก
ดึงออกเลยพี่
มันไม่อ้าปากอะ
เดี๋ยวมือไปแย่พี่ ดึงออกไหม
ไม่ออกก็ดีมันกัดสวิงไว้อะ เดี๋ยวฟันหักลูกออกมานะ
งั้นพี่ต้องเอานิ้วให้มันกัดแทนแล้วให้เอาสวิงออกมาพี่
อ๋อเออเออฉลาด ไอเดียดีลืมคิดไปเลยนะเนี่ย
มา นี่มาส่งนี่ให้ผม
อ่ะ
พี่จับไว้นะ หนึ่งสองสาม
โอเค อ่ะ ตัวที่สอง
ไม่
มาแล้วนะจ๊ะใหญ่กว่าเดิมหน่อยหนึ่งนี่ตัวที่สอง
โอเค
เป็นสัญลักษณ์ไว้ ดูคีบได้นะครับคีบแตกต่างกันนะเดี๋ยวหาว่าตัวเดิมแม่งหน้าตาคล้ายตัวเดิมด้วย <laughs> ตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยอ่า เรียบร้อย เข้ามือถือก่อน
สบายครับ
เหมือนเดิม
ก็
ปล่อยไป
โอเคครับ ตกปลาเชิงอนุรักษ์
ฝั่งนี้เยอะปะวะ
นี่ครับ ลงดินน้ำใสครับ
แรงดีมาก แรงดีทุกตัว กูเปียกทุกตัวด้วย <laughs> ไปเดี๋ยวลองดูก่อนนี่ผมเล็งไปแล้ว อยู่ตรงนี้นี่ ตรงนี้ชี้เลยติ๊ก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 ตรงนี้ น่าจะมีนะเห็นมันขึ้นหลายทีแล้ว น้ำ
นะเป็ดผี
เป็ดผีครับ นกเป็ดผีนะครับดู นี่ ไปคืนสู่ธรรมชาตินะ อย่าถามนะว่ามันมาไงอ่ะ
บินมาตก
มันบินมาตกบนเรือ ไปลูก ไปไงอ่ะ สุดยอด โคตรบาป นี่ขี้ช้างลอยน้ำ เป็นไง เฮียเต็มเลย ครับท่านผู้ชม กำลังไล่ตกปลาอยู่ดีๆนะเจอช้างเฉย ตามไปดูครับค่อยๆย่องไป เดี๋ยวมันจะตื่นตกใจ นี่ไม่รู้ในกล้องผมจะเห็นหรือเปล่านะ ไก่กี่ตัว เข้าป่าเลย เข้าป่ายัง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมครับทุกคน เดี๋ยวค่อยไปซูมดูให้นะ พอดีมีแต่โกโปรอยู่อันเดียว ค่อยๆย่องไป เฮ้ยสวัสดีครับไฮ ว่าไง ไอโดอยู่ไหนลูกเอ้าไอโดตัวใหญ่อยู่ไหน แม่พายจ๋า ขอไอโดตัวใหญ่ๆก่อนกลับบ้านสักตัวหนึ่งนะจ๊ะ เข้าใจไหมขอบคุณครับแม่พายจ๋า
ไม่กลัวคนเลยนะเนี่ย
ไม่น่ากลัวผมว่าเหมือน
ชิน น่าจะชินเสียงเรือ
ใช่
เพศเมียเพศเมียตัวใหญ่แก่แล้วนะตอนเนี้ย
แก่แล้วใช่ไหม
เออตามันตีเห็นปะ ตาหนังตามันหย่อนละหนังตามันเริ่มยาน
โอ้อยู่มานานดูนะ
ไม่ผมมั่ว
ตั้งใจด้วย
ก็สำหรับวันนี้ขอ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะล่ำลาไปกันไปด้วยกับภาพบรรยากาศของ แม่ช้างตัวเมียนะครับแต่ลูกไม่รู้ไปไหน <laughs> เพิ่งเข้าป่าไปเมื่อกี้นี้ โอเคดูวิวทิวทัศน์ก่อนอยู่กับไต่น้อยนะครับทับเสลา บรรยากาศดีดูได้นะใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ สามารถติดต่อพายลงพายเรือ ถ่ายนกชมสัตว์ได้ครับริมเขื่อนริมอ่างเนี่ยโอ้โหออกมากันเต็มเลย เดี๋ยวเจอตัวไหนอีกเดี๋ยวค่อยถ่ายมาให้ดูนะช่วงนี้มันออกมาไม่เยอะมากพอดีฝนมันลงหนักจริงๆแล้วหน้าแรงๆน่าจะออกมาดีกว่าแต่บอกเลยครับว่า หมอกเนี่ยมีทั้งวัน ฝนตกทั้งวันด้วยช่วงนี้ ที่เท่าไหร่เนี่ยวันนี้เท่าไหร่เนี่ยวันนี้ ที่สองที่สาม เท่าไหร่วะช่างแม่งอะยี่สิบกว่าเดือนพฤษภา
ยี่ยี่ ยี่ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก่อนวันเลือกตั้งนะครับบรรยากาศดีมาก ฝนตกทั้งวัน
วัน วันวันเลือกตั้งวันซาน
วาซาน <laughs> โอเคบ๊ายบายชุบ
ไปเอาไปลงเนี่ย
อืม
ไปนี่ไป
เต็มไปหมดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับด้วยเหรอลูก
โหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยกลับด้วยเหรอลูก
อยู่บ้านอยู่บ้าน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ว่า เดี๋ยวส่งแขกกันแป๊บนึงยังยังไม่เสร็จธุระแป๊บนึง ยังไม่เสร็จธุระแป๊บนึง ครับ
<laughs> อย่างเนี่ยฮะ
เยอะจะจบเหรอ โทรมาหากูแล้ว